ไอ้เหี้ยใครไม่มาเต้น twerk ไอ้เหี้ยใครมาเต้น twerk ใส่หน้ากูไอ้สัส
กลับมาแล้วกับการเดินช้า
เดี๋ยวได้อัด
เออสนใจกินสเต็กวัวไหม
อู้ได้เนื้อปลามา26อันถือว่าคุ้ม
ใครมาตัดต้นไม้โง่ๆแบบนี้วะ
แต่ว่าบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนละเนี่ยฉันหลงทางแล้ว
ใครโทรมา
เอ้ยโอเคเดี๋ยวมา
หิว หิวจังเลย
มีปลา8ตัว
กลับบ้านอยู่เลยนะ
ต้องหรอก แค่ทำเป็นตัวเองตกสะดุดนะตกลงมาระเบิดตาย
ใครมาโทรมาแล้วมากวนตีนกูไอ้หน้า
อู้
บอลเรามีเนื้อหมูย่างนายจะเอาไหม
เอาเลย
เออทำไมกูไม่เอาถัง
บอล
ลาวามาวะ เออขอกินข้าวหน่อยดิ
คิวตามมาแป๊บนึง
เราก็ต้องมาปิ้งสิ
คิวมานี่ก่อน
35 บาทค่าข้าว
ตามคิว
มาปิ้งเนื้อกิน
เคสทำฟาร์มข้าวไปทำฟาร์มกัน
ไปเดี๋ยวไปตัดต้นแม่เดี๋ยวไปอาหาหญ้าให้
กลับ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 ทุบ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 กลับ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 
สุดยอดไปเลย
กลับนี่ที่แปลว่าให้คล้ายๆคำว่าหมุนไหม
ใช่
อันไหนบ้านเรา
ไหน
ตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้นไง
ไป
ไม่เห็น รู้ป่ะเวอร์ชันนี้ขวานเวอร์ชันนี้ขวานมันจะแรงกว่าดาบใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เคยลอง
หวานตีหมูรอบเดียวตาย
ดาบต้องกระโดดตีสองรอบมั้ง
ระเบิดเลย ไม่รู้
หวานกระโดดตีรอบเดียว
โอเคตาย
โอเค ออนไลน์
อ้าวว้าวว้าวว้าว ล่องน้ำ
ใช่ ล่องนะ
อะไร I don't get I don't get
ล่อง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเอาดินมาต่อเติมเป็นร่องน้ำให้
ไม่ต้องรู้หรอก ล่อง
ลอง
เราจะเอาร่องน้ำแวดๆเลยเราจะเอาร่องน้ำรอบๆเลยไหม
ล่อง ระวังตก
โอ้โหแย่บอย ร่องน้ำเราจะทำยังไงดี
ตามนั้นเราต้องการเหล็ก ขอเหล็กหน่อยสิ
ไม่มีหาเอาเอง
มันไม่มีเหมืองแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวกูไปขุดเหมืองก่อนนะ
ใช่ปะไปขุดเหมืองไหมบอล
ล่อง
เตรียมน้ำไปแป๊บเวลากระโดดจากที่สูงจะได้ไม่เจ็บ
อะไรเนี่ย
ไปตามมา
อ๋อตัวนี้เลย
ระวัง creeper ระวัง
โอ้มันเต็ม
ซอมบี้ด้วย โอ๊ยโดนยิงแล้วกู
เกือบตาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งสู้วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
ล่อง
ข้างใต้นี้มันมืดจะตายนะ
เริ่มปักไฟ
เออมันกลายเป็นสไลเดอร์ได้แล้วนะ
เหมืองอยู่ตรงไหนวะคุณลืม วิ่งรอบๆก่อนเดี๋ยวก็เจอ
ที่เป็นประตู
ใช่ทางนี้บอก
เคยเห็นสไลเดอร์ไหม
นั่นนะ
แวะฆ่าหมูก่อน
สไลเดอร์แบบไม่ต้องนั่งอ่ะว่ายลงไปเลยให้คิวเคยเห็นไหมสไลเดอร์
เฮ้ยเหมืองอยู่ไหน
ได้คาธนูแบบฟรี
ไปนอน
แถมมีลูกธนูด้วย
ไปนอนก่อน ไปนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาลงสคริปต์ไปตอนเช้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาลง monster แม่งเยอะ
ครับครับครับ
เรานอนนี่มาก่อนนายอีก
อี ใครนอน
นอน นอนใครมา
ตรงนี้นะ
twerk ใส่หน้ากูวะ
นอน
ใครมันมาเต้น twerk ใส่หน้ากูวะ
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งมาเต้น twerk
ไปดูหน่อยไปดูด้วยอยู่บนบ้านใช่ไหมเดี๋ยวไปหา
โอ๊ยนอน
ไหน
นอนได้แล้ว
ตรงนี้ทำไมมัน
นอนสิ
โลดดูดิโล
ไหน
ไอ้เหี้ยใครไม่มาเต้น twerk ไอ้เหี้ยใครมาเต้น twerk ใส่หน้ากูไอ้สัส ไม่ ไม่
เลย
ไม่
ซุปเปอร์โชว์ใหม่ ซุปเปอร์โชว์2.2
เอาของแป๊บเอาของของกูของกู ของกู
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ของของของ
นี่คือบ้านของเรานะใครห้ามขึ้นเด็ดขาดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ถ้า
โอ๊ย
ใครตกต่อหน้าเลยนะ
ขึ้นแล้วมันไม่ดี
เมื่อกี้เห็นใครปลิวลงตก
เอา
อุ้ยขอโทษ
เอาใครไม่มา
ขอโทษ
ซอมบี้มาจากไหน
ไอ้กูต้องเก็บของให้หมด
วิ่ง
นี่คิวดูนี่เรากำลังจะเหยียบเพียงแปลงผักของเธอ
ของเธอ
อ่ะ
แปลงผัก
แล้ว เหรอ ไม่คิดจะนอนกันแล้วใช่ไหม กี่หอ
จีหอย
อีคิวก็ อีคิวกำลังจีหอยอยู่ จีหอยสตอรี่
โอ้เด้เพื่อนเอ๋ยยังเกินก็ว่าสร้างสรรค์กันจักว่า
คนบ้ารู้สึกยังไงไม่รู้ บ้าน
เราจะมาขยายอาณาจักรกันเป็นบ้านเลยนะบ้านลอยฟ้า
อนาตุ
ถ้าจะอย่าขึ้นบ้านเรานี่คือบ้านของเรา
อุ้ยตาย
ในฮาโล
ไหนว่าเหมืองอยู่ไหน
นายกาก
Where are you เหมือง Where are you
ล่องน้
เอาตรงไหนที่พวกมึงเจอเพชรกันนะ
ำอ้าว
เอา
อุ้ยเกือบ
ไหนเหมืองอยู่ไหน
เอา
อยู่แถวๆนั้น อาลูด
เอาไหน
บอลเอา
ตรงไหนนะที่เจอเพชรอะไม่เห็นเลย
ไหนคิวนำทางไปหน่อย
แล้วเหล็กมันไปไหนหมดนะ
ด้านซ้าย
ฉันมัน มี
นี่คือด้านซ้าย ลงมา
อุ้ย redstone จ้ะ redstone จ้ะ ทัชเหรอไม่ได้เอาไม้มาแต่มีเหล็กนะเอ้ยไม่แต่มี
เอาทานเอาทานเอาทาน เอาทานมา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 เอาทาน
เอา craft ทั้งหมดเลยนะอะเอา craft ทั้งหมดเลย ตรงนี้มีเหล็กด้วยวะอุ้ยไอ้เหี้ย redstone อยู่บนหัว อุ้ยเพชร
เป็นนัก
อุ้ยเพชรเพชร
เอ๊ะ
ไหน
เจอ
ไหน
ดูดิดูนี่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 
ไหน
นี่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 
โอ้
ใครอ่ะอีคิวใช่ไหมอีคิวขอตีหน่อย
อีคิวบอก
ปอนว่าแต่เหมืองอยู่ไหน
นี่คือขุดเจอลาวาใช่ไหม
เราหาเหมืองไม่เจอ
อีคิวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ซับเอง
ว้าว
เอ้ยต้นอยู่บนบ้านก่อนเดี๋ยวกูพาไป
อุ้ยยูแยะ
โอเค
ไปนะ
อ่ะอ่ะข้ากำลังจะตาย
ไปฟอกตาย เจอด้วย
เอ้ยขอทำที่
ตายเลย
เฮ้ยขอทำนี่ป่ะขอทำที่ขุดหินแบบเพชรได้ป่ะ
ฮะ
อะไรคือที่ขุดหินแบบเพชร
ทำที่ขุดหินแบบเพชรได้ป่ะ
อี
ที่ขุดเพชร
เออ pickaxe เพชรอะ ทำได้ป่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าทำไม่ได้แล้วว่าใช้เหล็กเหมือนเดิมแต่เหล็กไม่มีแล้วนะ
ไม่รู้
เผาเหล็กแป๊บนึง
โอเคทำได้อีคิวบอก อีคิวบอกทำได้
ถึงเวลาที่เราทำฟาร์มอีกแล้วล่ะ
เพชรสาม
ไอ้ห้ามสกีมั่วคืออะไร
ห้ามขุดมั่ว
ห้าม
stick
ห้าม
ไม้ stick ไม้ stick อยู่ใส
ถ้าเอาที่ขุดเพชรไปตัดไม้นี่ได้ไหม
นี่คิว บอกฉันหน่อย เหมืองอยู่ไหน
โอ้นั่นอีคิวไม่ใช่
ใครก็ได้บอกหน่อยสิ ฮาโลบอกฉันหน่อยว่าเหมืองอยู่ไหน
ตามมาเลยอยู่แถว
เอาไว้ขุดลง
โอเค ใจหรือว่านาย
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาไม้ เดี๋ยวกูเอาไม้ไปด้วยเผื่อ
ไงที่ขุด
ท็อต
ฮัลโหลนะใจหรือ
เหมือง
เผื่ออะไร
ว่านายจะลง
เดี๋ยวกูตัดไม้แป๊บ
นั้น โอเคเออเจอแล้ว
ที่ขุดเหมือง
โอ้ขอบคุณมาก
นี่เดี๋ยวกูเตรียมอาหารไว้ให้ด้วยเดี๋ยวกูเตรียมอาหารไว้ให้ด้วย
น้องอยู่ไหนบอลบอกฉันมา
เดี๋ยวกูเตรียมอาหารไว้ให้ด้วย
ไม่จำเป็นหรอก
เจดี
เดี๋ยวก็ตายได้ตลอดเวลาเลย
เรามีปลาแซลมอน 31อันด้วย
รู้สึกบ้านใครมีรถไอติมผ่านวะเอ้ยเจอเพชรโอ้
สวย
ทำไมเจอ
ที่เดียวกับไอ้บอสด้วย
เยอะจังเลย
เฮ้ยแสดงว่าตรงนั้นทรัพยากรเยอะขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้
สี่
ว้าว
ๆ10 ก้อนเลย
ไม่พูดเล่นห้าก้อน
เออใช่ได้ยินเสียงรถไอติม
ใช่ไหมล่ะรถไอติมเนสเล่ด้วย
ไม่ เหล็กหมด
เราขอเหล็กหน่อยสิ
เดี๋ยวกูไปตัดไม้มาแป๊บ
เย่
ไม่เป็นปัญหาแค่เลท
เด็กหมด เด็กหมดงั้นเลย
คิวมีระฆังไหมครับระฆังให้ดูหน่อย มันจำเป็นสุดๆ
ไอ้ฉันเลย
ไม้แบบ
เลย <laughs>
ครับไม่
ต้องไปเอา มันต้องไปเอาจากหมู่บ้านอะ ใช่ป่ะมันต้องไปเอาจากหมู่บ้าน
เออ เอามาจากตูบ้าง
ครับไม่ได้อย่างนั้น
มันหายากมากเลยนะ
ไม่หายากด้วย